เมฆระเบิด ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้จัก หลายคนไม่เคยได้ยินชื่อเมฆระเบิด แต่มันคือกระแสลมรุนแรงที่ทำให้เครื่องบินตกมาแล้ว หรือเทียบเท่าพายุเฮอริเคนระดับ สี่ เลยทีเดียว มันเกิดขึ้นเมื่อก้อนเมฆฟ้าคะนองไม่เสถียรจนดึงอากาศเย็นมหาศาลพุ่งสู่พื้นอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะจากการระเหยของฝนกลางอากาศ หรือจากน้ำเย็นจัดและลูกเห็บที่ตกลงมา แล้วเมื่อชนพื้นอากาศเย็นก็จะแพร่กระจายไปทุกทิศทาง ด้วยความเร็วสูงถึง หนึ่งร้อยถึงสองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กลายเป็นกระแสลมทำลายล้างที่เราเรียกว่าเมฆระเบิด ด้วยความแรงระดับนี้เมฆระเบิดสามารถหักโค่นต้นไม้ พัดบ้านเรือนเสียหาย หรือทำให้รถคว่ำได้ และที่อันตรายที่สุดก็คือกับเครื่องบิน เพราะมันทำให้กระแสลมเปลี่ยนทิศทางอย่างฉับพลันในช่วงขึ้นหรือลงจอด เหตุการณ์ล่าสุดวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ที่อินเดีย เกิดเมฆระเบิดพร้อมฝนมหาศาลจนน้ำป่าท่วมฉับพลัน ภายในไม่กี่นาที มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หกสิบเจ็ด คน บาดเจ็บกว่า สามร้อย คนและยังสูญหายอีกร้อยกว่าคน และนี่คือพลังทำลายล้างของเมฆระเบิด ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้ทุกที่ รวมถึงประเทศไทยด้วย ติดตามสาระดีๆรอบโลกได้ที่หนังสือที่ไม่ต้องอ่านค่ะ